และแล้วก็ถึงเวลาที่พ่อปู่แม่ย่าของดิฉันกลับมาแต่ Holiday แล้วจ้าพี่น้อง ยิ้มเปิ้นเวินเพราะว่าลูกสะใภ้สิได้ของขวัญเพิ่นบอกว่ามาฮับได้เด้อมีของขวัญมาฝากว่าซั่นเด้หลังจากนั้นเพิ่นก็พาลูกสะใภ้เพิ่นไปรับประทานอาหารก่อนที่สิกลับเฮือนพี่น้องมาแต่ Holiday ยังบ่แล้วยังสิมาเลี้ยงข้าวลูกสะใภ้อีกพอกลับมาฮอดเฮือนแล้วก็มาเปิดกล่องของขวัญของขวัญที่เพิ่นซื้อมาฝากจากการที่ว่าเพิ่นไป Holiday พี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าสิได้จักอย่างและมีอิหยังแหน่ที่เพิ่นซื้อมาให้ได้มีดดวงหนึ่งมาฝากลูกสะใภ้พร้อมกับงานแกะฝีมือพี่น้องเขียนชื่อลูกสะใภ้แล้วก็โตแกะนำหนาอย่างที่สามที่ได้มานั่นก็เป็นโตหมาพี่น้องเป็นตุ๊กตาโตหมาที่พ่อปู่เพิ่นยิงเขินว่าหยังพี่น้องเวลาไปเที่ยวงานนั้นงานนี้มันก็สิมีพวกงานยิงบังยิงปืนนะพี่น้องเออเพิ่นยิงมาได้พี่น้องหลังจากนั้นก็มาเบิ่งของลูกชายเพิ่นว่าของลูกชายมาได้อีหยังมาแหน่พี่น้องลูกชายเพิ่นได้เป็นขนมกับอันไซดามาให้ลูกชายเพิ่นแก้วหนึ่งของลูกชายเพิ่นได้สองอย่างส่วนของลูกสะใภ้ได้ประมาณหกเจ็ดอย่างยังบ่ทันจบเถอะจ้ะพี่น้องยังยืนรอท่าพ่อปู่ไปเอาของขวัญมาฝากอีกพี่น้องซื้อมาให้หลายอย่างอยู่ได้เพิ่นว่ามาเบิ่งนำกันพี่น้องตัวนี้ของลูกสะใภ้ว่าซั่นเขียนชื่อลูกสะใภ้ติดนำไว้ได้พี่น้องเอาไปแขวนมันใส่ดีเนาะจังว่าพี่น้องเพิ่นยังไปหาของขวัญให้อยู่พี่น้องเพิ่นยังซื้อมาหลายอย่างอยู่เพิ่นว่าหามาให้ยังบ่ทันเบิดเพิ่นว่า มาฮอดเฮือนฮอดซานยังบ่ทันได้พักผ่อน
No. What is it?
Look at it! He said he buy a cap for me. Look at it!
I did!
พ่อปู่ข้อยเลยเห็นข้อยมักกินปูข้อยก็คิดอยู่ว่าเพิ่นซื้อปูมาฝากข้อยคิดว่าเพิ่นซื้อปูโตเป็นๆมาฝากแท้ๆบ่แม่นจ้ะพี่น้องปูติดตู้เย็นมาเบิ่งอีกของขวัญที่พ่อปู่แม่ย่ามันซื้อมาฝากข้อยพี่น้องขนาดไปหลิ้นไปเที่ยวแทนที่สิตั้งใจไปหลิ้นไปเที่ยวเด้อพี่น้องบ่จ้ะพี่น้องไปหาเลาะซื้อของขวัญมาให้ลูกสะใภ้ส่วนหลายเสื้อผ้าเครื่องของข้อยมีแต่ของพ่อปู่แม่ย่าแล้วซื้อมาฝากข้อยพี่น้องแม้กระทั่งส่งที่ข้อยนุ่งอยู่ในตู้ข้อยหั้นก็แม่นของเลาพี่น้องของเลาซื้อส่วนหลายเสื้อผ้าเครื่องของมีแต่ของพ่อปู่แม่ย่าซื้อมาฝากพี่น้องนี่จ้ะ Yes. Yeah, thank you. Thank you, mommy.
<laughs>
Thank you, Daddy. Mm. Okay.
There's another something when we find it. Taxi.
Huh?
There's another something when we find it.
What is it? You got it?
Oh, yeah. I,
ข่อยก็คิดว่าสิเป็นปูโตเป็นๆพี่น้องเพราะว่าข่อยกับลมกับคุณสามีข่อยอยู่อ้าวเลาสิซื้อปูมาเฮ็ดอิหยังข่อยว่าเพราะว่าอิหยังถ้าเดินทางมาแปดชั่วโมงหั้นน่ะปูมันก็เน่าเบิดก่อนตะว่าผัวข่อยบ่จักเด้จะเป็นเราสิใส่จั่งใดมาบ่ว่าเราสิซื้อน้ำแข็งใส่ติดกระถังมานำพวกข่อยสองผัวเมียก็พากันหัวขวนกันอยู่พอมาฮอดเนาะเกินคาดพี่น้องบ่แม่นปูเป็นพี่น้องปูย่างตัวนี้แม่น
Where?
สิ่งที่เพิ่นเอามาให้ลูกสะใภ้มันเขียนชื่อใส่ดิบดีชื่อลูกสะใภ้พ่อปู่แม่ย่าเขาละเอิ้นชื่อข้อยบ่เป็นเนาะเพราะชื่อแท้ข้อยละแม่นทัศครเนาะแต่ว่าเราเอิ้นทัศครบ่เป็นเราก็ใส่แท็กซี่ให้ข้อยพี่น้องเป็นชื่อใหม่ดีไซน์ว่าสิเอาไปติดอยู่บ่อนใดดีเนาะติดอยู่หน้าประตูห้องนอนบ่รู้สิติดอยู่ไสเดี๋ยวนี้นะหรือไปติดอยู่ห้องส่วนตัวของข้อยเนาะแม่พี่น้องโตหมาตัวนี้นะมันเห็นโตการ์ตูนโตหมาแล้วมันแนมแนมแท้แนมว่าแล้วมันก็ย่างเข้ามาเวียนเวียนเวียนมันคิดว่าเป็นหมาแท้พี่น้องมันมาดมดมดมอยู่ก็พี่น้องทุกครั้งที่พ่อปู่แม่ย่าข้อยออกเรือนเราจะต้องมีของมาฝากมาต้อนข้อยตลอดโชคดีกว่าการถูกเลขก็คือการมีพ่อแม่สามีที่ดีกับเฮานี่ล่ะ